ล่าสุดค่ะจริงๆแล้วทางด้านของกองทัพเวลาที่กัมพูชาเขาขึ้นมาในเขตอธิปไตยของเราและลักลอบเข้ามาอย่างเจ็ดสี่ห้าเขาพยายามผลักดันออกไป
อืม
แต่เรามีเรื่องของการหยุดปะทะกันเนี่ยแหละก็เลยทำให้นะคะเราต้องสูญเสียความได้เปรียบตรงนี้เนินเจ็ดสี่ห้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเนื่องจากว่าทางด้านของน้องนุ้ยมัติกาไปได้ภาพนะคะมาจากอดีตทหารพรานท่านหนึ่งบอกว่าก่อนเหตุการณ์การปะทะกันล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมทางด้านของกัมพูชาขึ้นมาบริเวณเนินเจ็ดสี่ห้าทหารไทยได้ข้อมูลว่ากัมพูชาพยายามเข้ามายึดครองยึดครองในพื้นที่ดังกล่าวแล้วก็พยายามซ่อมแซมฐานเก่าหรือว่าคูเลตเดิมเนี่ยสมัยสงครามสามฝ่ายเหมือนจะพยายามทำคูเลตแล้วตัวเองจะยึดไว้ปรากฏทหารไทยค่ะปลายเดือนกรกฎาคมเราเลยขึ้นไปประท้วงนี่มีภาพด้วยแล้วไล่ด้วยเห็นไหมบอกว่าออกไปนี่เป็นเขตอธิปไตยของไทยแล้วผลักดันทหารกัมพูชาออกจากพื้นที่ได้เพราะตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เรายังไม่เคยมีการปะทะกันมาก่อน
อืม
ไม่มีการเจรจาหยุดยิงใดๆกันมาก่อนหลังจากนั้นค่ะนุ้ยมติกาก็เลยเอาภาพทั้งหมดเนี่ยไปถามอดีตทหารพรานว่านี่นี่นี่อดีตทหารไทยได้คืนแล้วก็ไล่ทหารกัมพูชาไปปรากฏว่าทางด้านของนะคะเจ้าทหารอดีตทหารพรานก็คือคุณบุญจันทร์บอกว่าภาพนี้มันเป็นภาพที่กัมพูชาพยายามจะขึ้นมายึดเนินเจ็ดสี่ห้า
อืม
ซึ่งเนินเจ็ดสี่ห้าเนี่ยนะถ้าดูพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันจะมีประมาณสักสี่ร้อยไร่แล้วเขาก็พยายามวาดแผนที่ให้เราดูแล้วพอทหารไทยรู้ว่ามันเข้ามายึดเราก็ใช้กำลังพลในการผลักดันออกไปซึ่งตอนที่เราผลักดันออกไปก่อนการปะทะมันฟังแต่หลังปะทะแล้วอ่ะมันไม่ฟัง
อืม
มันกลับขึ้นมาแล้วมันก็ยึดเลยซึ่งจากการประเมินถ้าเฉพาะเนินนี้ยึดได้นะเห็นไหมเขียนให้ดูถ้ากัมพูชายึดเนินนี้ได้กัมพูชาจะขนกำลังพลขึ้นมาที่เนินเจ็ดสี่ห้าได้สี่กองร้อย
โอ้โฮ
และตั้งฐานอยู่ตรงนั้นได้
โอ้โฮ
ซึ่งเนินเจ็ดสี่ห้ามีความได้เปรียบยังไงอย่างที่บอกสามารถเชื่อมต่อไปยังช่องบกสามเหลี่ยมมรกตและนี่คือสิ่งที่กัมพูชาพยายามจะทำและล่าสุดที่ลุงตรวจสอบได้คือมันตั้งฐานบริเวณหน้าปากถ้ำหันฝั่งเข้ากัมพูชาเพื่อป้องกันไม่ให้เราตีเข้าถ้ำได้
ไอ้ที่มันขุดคูเลตเนี่ยทั้งหมดนี่มันประมาณสามร้อยสี่ร้อยไร่แล้วพอ
แม่นครับ
โอ้แสดงว่ามันต้องใช้เวลาในการขุดอีก
โอ้ถ้ามันขุดมันอีนี่รอเลยครับจนหอนสนามห่อเลยครับ
อืม
มันมันทางไหวได้ครับตอนผมไปแต่ไม่ได้ถ่ายนะมันหมามันเห่าก่อนมันแล่นนะครับมันแล่นเด้ครับที่แรกมันไปเบิ้งนะครับไปเบิ้งจอบเบิ้งมันได้ขุดคูเลนนี่แหละครับ
อืม อืม
ไปจอบเบิ้งทางทหารพรานเป็นให้ผมเลยไปจอบเบิ้งนะขุดคูเลนแต่ว่ามันแรงบัดนี้มันทางมันแล่นนะครับก็ไปรอบไม้รอบสองเลยแต่ว่า
โอ้ปีนี้ใช่ไหมเนี่ยที่มันจะขุดสนาม
แม่นปีนี้เด้พอเลยซื้อปีนี้เด้ครับนี่
ก้อนลบหรือหลังลบ
ตัวนี้ก่อนก่อนหลบก่อนหลบนะครับ
ตอน อืมไอ้ที่มันขุดคู่เหล็ก
นี่
อีท่าไหนให้เขาถึงขนาดตั้งฐานในถ้ำได้อ่ะ
เนี่ย
อืม
และเป็นข้อมูลที่เรารู้ฮะและคนในพื้นที่ก็รู้
อืม
ถามว่าคนในพื้นที่รู้ไหมกองทัพรู้ไหมกองทัพก็รู้ฮะแต่ถามว่าทำอะไรได้ไหม
อืม
ณขณะนี้บอกกับคุณผู้ชมตามตรง ทำอะไรยังไม่ได้ฮะ
อืม
เพราะเศษกระสุนนัดแรกมันยังไม่แตกออกมา
อืม
ถูกไหมแล้วก็ยังไม่มีการที่แบบว่าเขาก็มาหึ่ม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 ตามแนวแล้วก็มาวางทุ่นระเบิด แบบนี้อยู่เป็นประจำคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
วันนี้เขมรเองขนอาวุธเข้ามาประชิดแนวชายแดนไม่เกินจริงฮะวันนี้เขาเขาพยายามแสดงแสนยานุภาพและเขามั่นใจมากนะฮะว่าณขณะนี้ถ้าเขารบอีกครั้งหนึ่งเขาชนะเขาก็รอแค่ไฟเขียวเหมือนกันอุ่นเครื่องแล้วฮะ
ค่ะ นอกจากอุ่นเครื่องคุณผู้ชมยังเตรียมความพร้อมในฐานต่างๆ ไทยเบอร์มาเรลเวย์ทางรถไฟสายมรณะบอกแบบนี้ ทหารเขมรกรอกกระสอบทรายเพื่อทำบังเกอร์ ทำไปร้องเพลงไปมีขวัญกำลังใจดี สุขสันต์วันหยุดสุดสัปดาห์ ทำงานด้วยความสนุกและฐานของเราก็จะเข้มแข็งในการพร้อมรบ
นี่
อ่าบ้าน มากระเติมมากระเติมมากระเติม
โอเค
น้องผู้ชายเสื้อดำที่เต้นอยู่คนนี้คุณผู้ชมเห็นไหมที่กำลังเหมือนเหมือนเหมือนฟ้อนๆอ่ะ อันนี้คือเด็กในหมู่บ้านมาส่งของหรือ
อืม
อันนี้ทหาร ถ้าทหารนี่เด็กมากเลยนะ
ทหารนะเพราะตรงนี้คือฐานทหารหมดเลย
เฮ้ยจริงเหรอ
ดู
เอาเด็กขนาดนี้เนี่ยนะมารบ
อืม
โอ้โหกี่ขวบเนี่ย
ดูฮะ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เขาบอกว่าเขาจะเอาทหารอะไรต่างๆเพราะครั้งที่แล้วเนี่ยถ้าตามรายงานของทหารฝั่งบ้านเราคือทหารเขมรตายเป็นเบือเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเขาจะเปิดการปะทะรอบที่สองเขาต้องขนอาวุธเขาต้องเตรียมตัวของเขาให้พร้อมนะฮะ
ค่ะ
ในการเพิ่มกำลังบำรุงอะไรต่างๆจนสุดท้ายนี่คือคลิปที่เขาไม่หยุดเลย อีกสักคลิปหนึ่งก็แล้วกันทหารเขมรเขาพร้อมมากพร้อมถึงขนาดไหนเห็นบอกว่าใกล้ๆกับทางด้านของภูผีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมอบอุ่นร่างกายไม่ใช่แค่อบอุ่นในส่วนของอุ่นเครื่อง
อืม
ในส่วนของรถถังอะไรต่างๆวันนี้เขาบอกแถวๆภูผีภูมะเขือตอนกลางวันตอนเช้าเนี่ยอากาศ
หนาว
ลบลบนะฮะอากาศแบบร้อนหนาวมากสิบองศาสิบกว่าองศาสิบ
อืม
สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามองศาเท่านั้นเอง วันนี้ทหารเขมรบอกพร้อม พร้อมและอบอุ่นร่างกายก่อนที่จะเดินลาดตระเวนคุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้ในแต่ละส่วน พยายามที่จะเติมกำลังขึ้นมา
อื
อีกจุดหนึ่งเป็นจุดที่เราสามารถยึดมาได้เหมือนกันเลยฮะเหมือนกับทางด้านเนินเจ็ดสี่ห้าเหมือนกับเนินเจ็ดสี่หนึ่งที่เขมรกำลังจะยึดมาเนินเจ็ดสี่ห้าคือก่อนอันนี้เราขึ้นไปแล้วถูกไหม
ค่ะ
เราไปขับไล่แล้วถูกไหมแต่มันเกิดการหยุดยิงซะก่อน
อืม
พอหยุดยิงซะก่อนเราเลยขับไล่ทหารเขมรออกจากพื้นที่ไม่ได้แต่จุดหนึ่งที่เราภาคภูมิใจและบอกทหารไทยภูมิใจกับจุดนี้มากที่สุดคนไทยทั้งประเทศก็ภูมิใจนั่นก็คือภูมะเขือ
ค่ะ
ปฏิบัติการที่ภูมะเขือฮะคุณผู้ชมวันนี้ทหารไทยเรายึดได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่วันนี้กำลังจะบอกคุณผู้ชมว่า เขมรเอง ไม่สิ้นไร้ไม้ตอกฮะ
อืม
สิ่งที่เขาพยายามจะทำคือตลบหลังขึ้นมาทางห้วยตามาเรีย
อืม
แล้วก็ขึ้นไปที่ภูมะเขืออีกจุดหนึ่งเหมือนกัน วันนี้ชาวบ้านชะเมงฮะอย่างคุณบัวปีบอกแบบนี้อยู่ใกล้ๆกับภูมะเขือนะบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยภูมะเขือตรงช่องเขาขาดก็คือห้วยตามาเรียจำห้วยตามาเรียได้ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมจุดที่จ่าเทิดศักดิ์เหยียบทุ่นระเบิดพีเอ็มสองและขาขวาขาด
ค่ะ
วันนี้คุณป้าบัวปีบอกเคยขึ้นไปแล้วบริเวณใต้ภูมะเขือป้าบอกถ้ำมันเยอะ
อืม
ถ้ำมันเยอะจริงๆสมัยสงครามตอนนั้นเองทหารเขมรก็มาหลบอยู่ตรงเนี้ยตรงภูมะเขือเยอะเหมือนกัน ทำให้เข้าพื้นที่มาได้หลายต่อหลายหลายต่อหลายจุด จุดหนึ่งที่เขมรบอกและป้าบอกนะเห็นเขมรทำคือตรงไหนรู้ไหมเขาบอกภูมะเขือมันอยู่ยอดสูง
อืม ค่ะ
แล้วบริเวณใต้ภูมะเขือคุณผู้ชมฮะมันเป็นผาตัดแล้วมันมีช่องเขาเนี่ยเต็มไปหมดเลยถ้ำเนี่ยเต็มไปหมดเลย วันนี้เขาถึงทำกระเช้าขึ้นมาถึงทำบันไดขึ้นมาตรงภูมะเขือแต่สุดท้ายแล้วเราโดนบอมลงไปฮะพอโดนบอมทีเนี้ยไอ้กระเช้าไอ้บันไดต่างๆที่ขึ้นทางด้านหน้าผามันขึ้นไม่ได้แล้วไง สิ่งที่เขมรทำคืออะไรเดินตัดตรงช่องเขาขาดฮะคุณผู้ชมแล้วก็จะเข้ามาทางห้วยตามาเรียขึ้นมาตลบหลัง ไอ้ด้านบนเนี่ยภูมะเขือใช่ไหมก็ใช้เขาพระวิหารเพราะไปตั้งฐานทัพอยู่แล้วนี่ตั้งปืนใหญ่อยู่แล้วนี่เอาเคนขึ้นไปอยู่แล้วนี่ ยิงระดมมาและก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเห็นพื้นที่ด้านล่างใช่ไหมฮะห้วยตามาเรียตีโอบห้วยตามาเรียขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง นั่นหมายความว่านี่คือสิ่งที่เขมรกำลังจะเปิดศึกแล้วกำลังที่จะยึดห้วยตามาเรียจุดสำคัญใกล้กับภูมะเขือเพราะวันนี้ฮุนเซนกับคุณมาเน็ตบอกภูมะเขือเป็นจุดด่างพร้อยของการปะทะครั้งนี้ของเขามาก เพราะเขาเสียไปและเขาเสียหน้าฮะเขาเลยบอกว่าจุดภูมะเขือจุดเนี้ยเป็นอีกจุดหนึ่งที่บอกว่าทหารไทยภูมิใจใช่ไหมทหารเขมรก็จะยึดกลับคืนมาให้ได้เหมือนกัน โดยวิธีการแผนของเขาคือตลบหลังขึ้นภูลองฟังเสียงป้าบัวปีดูฮะ
ไปพวกยายก็ไปเก็บเห็ดเก็บอะไรอะสมัยก่อนน่ะเดินไปมันก็เอาสินค้ามาขาย มันก็ยิงปืนยิงปืนข้ามไปข้ามมาอยู่พวกยายก็ไปซื้อของมันตอนนั้นเขาก็ เขาก็ยิงกันเนาะเขมรขาวกับเขมรแดงเขา พวกนี้แหละช่องตาเซนช่องตาเซมแม่ก็ลงไปมันตรงข้ามมาห้วยตามาเลียตรงที่เขาถูกระเบิดนั่นแหละที่ดาอีกทางหนึ่งมันจะลงช่องทางนั้นจะลงง่าย ลงง่ายขึ้นง่ายเพราะว่ามันมันไม่ได้เนินเนาะมันซอกแซกซอกแซกไปเรื่อยๆ
ที่กัมพูชาจะ ปีนขึ้นมาภูมะเขือเนี่ยทำได้ง่ายไหมแม่
ไม่ได้แต่มันก็ยากยากขึ้นขึ้นมามันยากแต่มันแต่มันแอบขึ้นมาขนเสบียงมา พักนิดพักหน่อยมันมันได้แต่ว่ายายเคยไปแล้วเมืองเขมรขุดไปล่องไปล่องไปล่องให้มันถึงมีไปไปเรื่อยๆของเขานะเก่งซ้อขนาดยายไปเมืองมันเนี่ยไปเมืองเขมรเนี่ยตรงไปค่ายทหารเนี่ยยายยังไปลงล่องมันถึงนี่เดินไปตามล่องเดินไปถึงฐานมันเขาไม่ได้เดินแบบถนนเหมือนเราเขาจะเซาะเซาะเพื่อนเขาเก่งทางเซาะย้อนไข่นี่รับรองว่าไม่พลาด แต่มันมีถ้ำอยู่แค่นั้นแหละมันจะมีถ้ำมันยื่นแล้วก็เป็นถ้ำไปลึกๆโอ้ยหลบได้เยอะ ถ้าทหารไทยเราคิดว่าไม่สู้ทหารไทยเราหรอก แต่ว่าทหารไทยเราต้องเก่งต้องอะไรนะ
นี่
อืม
ตอนนี้
ค่ะ
มีคนดูบอกหลายคนบอกนะสูงกว่าภูมะเขือสูงกว่าเนินเจ็ดสี่ห้า คือ เอฟ สิบหก บ้านเรา
อืม
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนี่ก็คือแผนของเขาว่าเขากำลังเสริมคน
ค่ะ
และก็เติมอาวุธมาเต็มตลอดพื้นที่ภูมะเขือก็จุดหนึ่งภูผีที่บิ๊กกุ้งเคยบอกว่าภูผีร้อยศพอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ วันนี้มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่คูณนะคะซึ่งเป็นแม่ของทหารพรานคนปัจจุบันที่ประจำการอยู่ที่ภูผีค่ะคือล่าสุดเนี่ยทางด้านของลูกชายของคุณแม่คูณเนี่ยกลับมาคุณแม่คูณเล่าให้ฟังว่าสังเกตว่าลูกชายเนี่ยจะมีการได้รับการรายงานเรื่องของกัมพูชาเติมกำลังอยู่ตลอดเวลาซึ่งลูกชายแม่เนี่ยเคยยืนยันนะคะว่าฝั่งภูผี มีรถถังของกัมพูชาประจำการอยู่จริงแล้วก็ใช้ผ้าคลุมเอาไว้ตามที่ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเคยให้ดูเนี่ยแม่จำได้แม่บอกแบบนี้บอกว่าเวลาที่เขากลับมานะจากช่วงที่เขากลับมาพักนอกจากเขาจะยืนยันว่ากัมพูชาเติมกำลังมีรถถังคุมผ้าจริงแล้วลูกชายยังบอกฉันด้วยว่าให้เตรียมความพร้อมสำหรับการอพยพเอาไว้เสมอแต่ยังไม่ได้บอกว่าสถานการณ์มันตึงเครียดถึงขั้นต้องออกจากพื้นที่นะโดยสังเกตว่าลูกชายเองช่วงที่พักเนี่ยถ้าเขากลับมาบ้านเขาจะค่อนข้างมีความเครียดและต้องเหมือนเตรียมตัวตลอดเวลาที่พร้อมจะถูกเรียกกลับฐานแม่บอกแบบนี้ว่าเอาจริงๆ ทำอะไรสักอย่างเถอะไม่งั้นน่ะตอนนี้มันดูกลืนไม่เข้าคายไม่ออกไงก็ไม่รู้สถานการณ์ระหว่างไทยกัมพูชา
ตอนนี้ภูมีข่าวข่าวจากผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ไหมแม่ว่าให้เตรียมตัวพร้อมยังไง
ผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าให้เตรียม เตรียมไว้ถ้ามีอะไรผู้ใหญ่บ้านก็จะประกาศบอกอยู่ภูผีนี่แหละเขาก็อยู่ภูผีเขาทำงานที่นู่น
อ๋อ อืมก็คือลูกชายประจำอยู่จุดภูผี
ใช่
แล้วล่าสุดนี้ได้ไปมาหรือยัง
เขาก็มาพัก
แล้วเขาเล่าให้ฟังไหมว่าตอนนี้ภูผีมีรถถัง
เขาก็บอก แม่ก็ไม่ได้ถามเขานะแต่เขาก็บอกว่าให้เตรียมเตรียมไว้
รถถังเขาเอาผ้าคลุมนะแม่ที่แม่เห็นลูก
เออไม่เห็นดูเห็นดู
เห็นใช่ไหม
ก็ เห็นเขาเอาผ้าคลุมไว้อืม
กี่คันลูกบอกไหม คนกำลังทหารเขาเยอะไหม
เขาก็ว่าเยอะอยู่แต่ว่าก็บ่ต้องไม่ว่ามันสู้ให้เฮาบ่ได้ดอก
อืมใช่ไหม
นี่ได้ก็สู้บ่ได้ดอก
อืมอืมอืม
จักว่าสิมาสู้ไอ้หยังดอกเนาะมาอยู่ของเขาเด้อของเขาอยู่แม่ว่ามันบ่ประเทศน้อยเฮาก็อยู่ไปเฮาถือกันมันดีแล้วให้ก็ให้ว่าผิดกันธรรมดามันน่าสิเบิดสมัยสิรบกันแล้วเด้เนาะ
อืม
แม่นบ่มันมันมันเจริญเลยนะหม้องใดก็เลยจะได้จะก็มา แม่ว่าเกิดมาแม่ว่าคือว่าสิบ่พ้อสงครามยังมาพ้ออีกอยู่สมัย
นั่นหมายความว่าตลอดเทือกเขาพนมดงรัก เขาต้องการเอาหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เสริมกำลังไปหมดเลยวันนี้ชาวบ้านรู้ถ้าภาษาวัยรุ่นเนาะทุกคนรู้แฟนคลับรู้
อืม
ตอนนี้หน่วยงานภาครัฐด้านบนรู้ไหมฮะ และก็น่าน่าจะกำลังทำอะไรอยู่แหละผมว่านะน่าจะมีการแบบเตรียมความพร้อมอะไรหลายๆจุดแหละเพราะวันนี้เห็นบอกว่าบิ๊กเติงเองแม่ทัพภาคที่สองก็ลงพื้นที่ชายแดนต่างๆที่ศรีสะเกษด้วย และก็ลงไปตรวจกำลังพลต่างๆด้วยเพราะบอกว่าณขณะนี้เราก็ต้องอ่ะเตรียมในส่วนของถนนหนทางกำลังเสบียงบำรุงต่างๆก็ต้องไปปรับเตรียมความพร้อมเอาไว้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรฉุกเฉินขึ้นมันจะได้มีความพร้อมในการต่อกรนี่คือจุดของสามจังหวัดแต่อีกจุดหนึ่งฮะขยับมาเรื่อยๆที่สุรินทร์สุรินทร์ฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าปราสาทตาควายณขณะนี้ยังไม่รู้เลยนะว่าปีใหม่เองเนี่ย คนไทยจะขึ้นปราสาทตาควายได้ไหม
อืม
แล้วปีหน้าจะขึ้นได้หรือเปล่า
ค่ะ
สิ่งที่เขมรทำคุณผู้ชมฮะ ที่บริเวณปราสาทตาควายนี่คือภาพเนินสามห้าศูนย์
อืม
ใกล้ๆกับทางด้านปราสาทตาควายจุดที่สูงอะเนาะ
ค่ะ
หนาวฮะทหารเขมรทนไม่ไหวแล้วก็ก่อกองไฟแล้วดูเผาแบบนี้เลยฮะขยงขยะแล้วก็เผาไปหมดนะฮะแล้วก็อยู่ในจุดสูงข่มของเขา ซึ่งเป็นจุดที่เราเคยยึดได้เหมือนกันเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมฮะใกล้กันกับปราสาทตาควายเห็นบอกว่ามีการทำบังเกอร์
อืม สุ
เสริมบังเกอร์นะฮะซึ่งจุดนี้ห่างจากตัวปราสาทตาควายที่เราเสียการควบคุม แค่ประมาณสามสิบเมตรเอง
อืม
นี่เขาทำบังเกอร์เสริมปูนแล้วนะครับเห็นไหมฮะเอาอิฐบล็อกขึ้นมาแล้ว และเท่านั้นยังไม่พอเห็นบอกว่าทำกระเช้าด้วย
โอ้โห อืม
และเป็นกระเช้าที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ แต่กระเช้าเนี่ย ทางภาพของไทยเบอร์มาเรลเวย์เนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าเอาจริงๆแล้วกระเช้าภาพที่เห็นเนี่ยอาจจะเป็นกระเช้าที่เป็นภาพเดิมภาพเก่าหรือเปล่าเนื่องจากไทยเบอร์มาเรลเวย์เขาบอกแบบนี้ครับว่าการจ้างกระเช้าเนี่ยจริงๆแล้วเฉพาะของฝั่งตาควายมีตั้งแต่ปีหกหนึ่งเอ่อปีห้าหนึ่ง
อืม อืม โอ้
ใช่เขาทำมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาบอกเสียมรู้เปล่าเขาใช้กระเช้ามาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งแล้วแล้วก็ปีห้าสี่ที่มีการประทะกันระหว่างไทยกัมพูชาตัวของทหารเขมรก็ใช้กระเช้านี้แหละขนส่งยุทโธปกรณ์ปัจจัยต่างๆกระเช้าจุดนี้กับกระเช้าเนินสามห้าศูนย์คนละกระเช้ากันนะครับ
อืม
กระเช้าที่เป็นกระเช้าจากที่ราบเขมรขึ้นไปบนฐานทหารเขมรในเส้นทางความสูงชันที่สองร้ อยหกสิบ ซึ่งกระเช้าเนินสามห้าศูนย์จะเป็นกระเช้าใหม่กว่า
อืม
ไม่ใช่กระเช้าที่ใช้ความสูงที่สองห้าศูนย์อันนี้น่าจะเป็นภาพเก่า
อืม
อืมแจ้งไว้อย่างนั้นแต่ถ้าถามว่าในส่วนของการเติมกำลังบำรุงเสริมกำลังหรือแม้กระทั่งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ในการเตรียมป้องกันว่าไทยเนี่ยจะกลับมาเอาตาควายคืนไหมทางด้านของชุดปฏิบัติการทหารพลร่มป่าหวายซึ่งเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษมีความเชื่อว่าจริง
อืม
เนื่องจากว่าทางด้านนักข่าวของเราค่ะวันนี้เจอกับคุณนิมิต คุณนิมิตแกเป็นอดีตทหารหน่วยรบพิเศษแกบอกแบบนี้ไอ้เริ่มเรื่องเสริมกำลังที่ปราสาทคณาปราสาทตาควายหลายพันนายแกบอกแกเคยได้ยินอยู่บ้างทหารน่ะเขาก็มีข้อมูลกันบ้างเคยได้ยินนะแต่ก็ไม่รู้ว่ามีข้อเท็จจริงขนาดไหนซึ่งแกบอกแบบนี้ถ้ากัมพูชาเสริมกำลังทหารมามากขนาดนี้คาดว่าจะเป็นการรักษาพื้นที่เพราะกลัวไทยจะไปบุกยึดคืนส่วนยุทโธปกรณ์ต่างๆแกเชื่อว่ายังคงตรึงอยู่ด้านล่างในส่วนที่เป็นพื้นที่ราบสืบเนื่องกันมาจากนี่ไงไอ้กระเช้าที่ทำจากพื้นที่ราบนี่แหละ
อืม ครับ
บอกแบบนี้ว่าเพราะปราสาทมันต้องปีนขึ้นผาสูงชันมันไม่สามารถเอาปืนใหญ่ไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยปืนใหญ่เนี่ยปืนคอเนี่ยจะเอาเอาขึ้นไปไว้ข้างบนแต่ปืนใหญ่อยู่ข้างล่างเลยต้องทำกระเช้าไงจากเหตุการณ์สู้รบที่ผ่านมาจรวดหลายลำกล้องอย่าง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ก็ถูกยิงจากด้านล่างเหมือนกัน บอกได้คำเดียวเลยนะ ว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้ที่กัมพูชาจะมีการถอนกำลังออกไปยังไงก็เตรียมความพร้อมทั้งหมดเอาไว้พื้นที่ราบและมีกระเช้าส่งกำลังบำรุง
ปราสาทคณาเราเนี่ย
ครับ
คือว่าถ้าแบบว่าตั้งปืนใหญ่ก็ตั้งอยู่ข้างล่างนั่นแหละถือว่าถ้ามันมันเพิ่มได้ก็มีแต่ปืนคอ
ครับ เพราะว่าปืนใหญ่มันขึ้นมาข้างบนไม่ได้
ไม่ได้ครับเพราะมันยังไม่มีเส้นทางมันมีทางครับความคิดของผมผมว่ายังไม่ถอนหรอกผม
ครับ อาจจะอยู่ยังอยู่ตรงนั้น
ครับอยู่ตรงนั้นครับ
เขาป้องกันว่าเราจะยึดคืนไหมพ่อก็เลยเสริมกำลังขึ้นมา
ครับผมว่าอย่างนั้นแหละผมว่าเขาจะยึดคืนเพิ่มครับเพิ่มว่างเพิ่มแน่นอนครับพวกนี้มันมันทิ้งระเบิดไม่ได้ ไปอยู่จุดไหนมันก็ต้องวางระเบิดนำนำก่อนนะวางระเบิดนำทางนำหน้าไอ้เสียงทุ่นระเบิดที่มันวางไป